เจ้าหญิงหิมะ กระปุกแปลงโฉมเป็นซานตี้สาวสุดเซ็กจัดเป็นหนึ่งนักแสดงสาวที่เอาอยู่ทุกลุคจริงๆสำหรับกระปุกพลอยนิราเพราะไม่ว่าจะแต่งชุดไหนก็ดูน่าจะล่าสุดสาวกระปุกก็แปลงโฉมเป็นซานตี้สาวสุดเซ็กซี่เผยหุ่นขาวโอโม่ต้อนรับเทศกาลวันคริสต์มาส 2024 ท่ามกลางหิมะขาวโพลนงานนี้เผยให้เห็นหน้าท้องแบนราบและท่อนล่างสวมกระโปรงสั้นขนฟูฟ่องพร้อมแคปชั่นว่ากระปุกพัชราทับทองเกิดวันที่ 29 ตุลาคม 2537 มีพี่น้องทั้งหมด 3 คนกระปุกเป็นลูกคนกลางเธอมีพี่สาว 1 คน พัชรีทับทองเป็นอดีตนักแสดงและมีน้องชาย 1 คน ด้านการศึกษากระปุกจบการศึกษาจากระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยปัจจุบันพัชราเป็นนักแสดงในสังกัด GMMTV มีผลงานการแสดงตามมาอีกหลายเรื่อง เช่น Love Song ตอนสบายสบาย Friend Zone 2 Dangerous Area ต้นหนชลธี คุณแม่มาเฟีย รักนี้หัวใจเราจอง The Player รักเป็นเล่นตาย นิทานพันดาว F4 Thailand คืนนับดาว S ด้านชีวิตส่วนตัวกำลังคบหากับกระทิงขุนณรงค์ประเทศ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงกระปุกพลอยนิราแจ้งเกิดในวงการเต็มตัวจากซีรีส์ Love Song Love Series ตอนในบทของปัน โดยก่อนหน้านี้เธอเป็นเน็ตไอดอลของนักเรียน นักศึกษาเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ ปัจจุบันเป็นนักแสดงด้านชีวิตส่วนตัวกระปุกพลอยนิรากำลังคบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อช่อง3อย่างกระทิงขุนนซึ่งคบกันมานานมากกว่า 6 ปีแล้ว และรักนี้ราบรื่นมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าไม่ค่อยได้เห็นช็อตหวานของทั้งคู่ใน IG แต่ก็เห็นกระปุกและกระทิงออกทริปเที่ยวด้วยกันบ่อยครั้ง ในส่วนเรื่องความเซ็กซี่กระปุกใส่เกียร์แซบได้แบบสบายๆ ไฟเขียวผ่านฉลุยต่อมาช่วงปลายเดือนกค. 2566 มีกระแสข่าวว่า DSI ออกหมายเชิญกระปุกไปให้ปากคำในฐานะพยาน ปมคดี FORE ด้านความรักกระปุกพลอยนิราเปิดตัวคบหากับกระทิงขุนณรงค์อย่างชัดเจน มีภาพความหวานออกมาให้แฟนๆได้ติดแม้ว่าจะมีเรื่องราวอุปสรรคความรักเช่นคดี FOREX 3D อันโด่งดังโดยหนุ่มกระทิงยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมความบริสุทธิ์ด้วยการให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ซึ่งได้ให้ข้อมูลทั้งหมดกับเจ้าหน้าที่ไปแล้ว และก็มีสาวกระปุกอยู่เคียง หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งคือมีคนพบหนุ่มกระทิงอยู่ในแอปพลิเคชันหาคู่ ซึ่งกลายเป็นข่าวว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้ว ปรากฏว่าคืองานซึ่งทางแอปหาคู่กับร้านหนังสือทำแคมเปญร่วมกันกระทิงจึงนำแคมเปญดังกล่าวไปโปรโมทในแอปพลิเคชันหาคู่เฉยๆและยังรักกันกับสาวปัจจุบันทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมากว่า 7 ปีแล้วและยังคลั่งรักกันเวอร์ล่าสุดกระปุกพลอยนิราได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอโชคดีที่ได้แฟนหล่อผิวตี๋สูงหน้าเล็กนิสัยดีถือเป็นวาสนาที่ได้หนุ่มกระทิงเป็นแฟน และเชื่อว่าเธอก็เป็นวาสนาของหนุ่มกระทิงเช่นกัน ทั้งยังย้ำชัดว่ากระทิงเป็นทำเอาเหม็นความรักกันไปเป็นแถว แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกคู่ที่น่ารัก คอย support กันตลอดทำให้แฟนๆต่างบอกว่าเป็นคู่สร้างคู่สมกันเลยที